สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราจะมาดูหมูป่ากันนะคะ เจ๊ตุ่มเลี้ยงหมูป่าค่ะ <laughs> จะทำอะไรยินดี ยินดีจะทำอะไรยินดี ยินดีจีบสาวเหรอยินดี ยินดีจะจีบสาวสาวไม่ให้จีบเลย แอบถ่ายเจ้ายินดี กินละมุดเป็นไหม ฮะกินละมุดเป็นไหมเนี่ย กินเป็นไหมละมุดอ่ะ ฮะกินเป็นไหมละมุด ให้สามแสบกินละมุด ดูเพลินๆนะคะเจ้าสามแสบตอนนี้สามแสบค่ะ ดูกันเพลินๆไว้ก่อน หมูป่าค่ะ ที่ตุ่มเลี้ยงไว้ทั้งหมด5ตัวนะคะแต่ออกคอกออกเล้ามา4ตัว ตัวหนึ่งออกไม่ได้ เดี๋ยวจะสามแสบออกมาข้างนอก ดูกันเพลินไปเลยนะคะหมูป่า เลี้ยงแบบบ้านๆ ให้เขากินข้าวเปลือกก่อนนะคะตอนนี้ กินด้วยกัน กินด้วยกันกินด้วยกัน วันนี้เราดูเจ้าสี่แสบนะคะสี่แสบ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ